ใครจะไปคิดละว่าอยู่ดีๆ ก็กลายเป็นเจ้าสาวโดยไม่ทันตั้งตัว ย้อนกลับไปไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา น้องคนสวยท่านนี้ได้มาทำคิ้วกับแฟนที่ร้าน ในระหว่างที่เข้าไปทำคิ้วน้องผู้ชายก็นั่งรอยิ้มอย่างมีความสุข
ผมจะเซอร์ไพรส์แฟนขอแฟนแต่งงานตอนแฟนทำคิ้วเสร็จครับ รบกวนพี่ๆเนี่ยช่วยถ่ายวิดีโอตอนที่ผมขอแต่งงานได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีมากค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นที่ร้านเลย พอได้ยินแบบนั้นแล้วน้องพนักงานก็ได้รีบวิ่งไปบอกกับอาจารย์ตั้ม
อาจารย์คะ พอดีว่าแฟนของน้องผู้หญิงท่านเนี้ยค่ะ จะขอน้องผู้หญิงแต่งงานค่ะ
หลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้บอกกับมาสเตอร์ที่กำลังว่างให้เตรียมของในช่วงเซอร์ไพรส์จะได้ดูมีสีสัน ให้เป็นวันที่พิเศษสำหรับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งสอง หลังจากทำคิ้วลายเส้นสวยๆให้น้องท่านนี้เสร็จ ก็ถึงเวลาที่แฟนหนุ่มรอคอย ในช่วงเวลานี้รู้สึกว่าโลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู
โอเคค่ะ